นี่คือถนนเข้าสู่หมู่บ้านหนองขาวตำบลบึงบัวอำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรค่ะคุณผู้ชมคะที่เห็นอยู่ด้านหลังของดิฉันนี้รถแทรกเตอร์นะคะกำลังลงลูกรังไหลทางถือว่ามีความคืบหน้าของโครงการกว่า 85% แล้วล่ะค่ะและภายในไม่เกินเดือนหน้าถนนเส้นนี้ก็พร้อมที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ใช้สัญจรอย่างสะดวกสบายในทุกฤดูกาลเลยล่ะค่ะ ปกติในฤดูฝนถนนเส้นนี้ที่เดิมเป็นดินลูกรังจะเละเป็นโคลนเป็นหลุมเป็นบ่อจนเกิดอุบัติเหตุรถตกไหลทางให้เห็นเป็นเรื่องปกติเพราะช่วงหน้าร้อนก็ฝุ่นตลบสร้างความเดือดร้อนให้กับบ้านเรือนสองข้างทางงบประมาณของท้องถิ่นที่มีจำกัดทำได้เพียงถมลูกรังแก้ปัญหาได้ชั่วคราวต้องเสียงบดำเนินการซ้ำทุกปีไม่มีจบสิ้นเมื่อได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2563 งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นของรองนายกรัฐมนตรีนายวิษณุเครืองาม 1,322,000 บาทก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กระยะทาง 850 เมตรเชื่อมต่อระหว่างหมู่ 4 และหมู่ 5 ตำบลบึงบัวประชาชนทั้งสองหมู่บ้านจึงดีใจที่ปัญหาเรื้อรังในพื้นที่ได้รับการแก้ไข
ทีนี้ได้เรื่องนี้มาก็ขอขอบคุณสำนักนายกนะครับที่ได้ให้ความสะดวกและความสบายแก่พวกเรานะครับ ทุกคนก็ชื่นมื่นดีใจนะครับขอบคุณอย่างสูง
ก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่คณะที่ปรึกษาท่านวิษณุเครืองามนะครับที่ได้มาช่วยสร้างถนนให้พวกเราได้สัญจรกันอย่างสะดวกสบาย
ได้มาช่วย
แล้วก็เกษตรกรก็ได้ขนถ่ายสินค้าเพื่อไปจำหน่ายได้สะดวกสบายนะครับขอบคุณครับ
สะดวกขึ้น
คือหมู่บ้านหมู่4หมู่5เนี่ยเป็นพื้นที่เกษตรกรรม แทบจะ 100% แต่นี่การขนส่งเวลาเก็บเกี่ยวข้าวก็ต้องลากข้าวออกรถมาเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันใช้ได้ประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ
โครงการดังกล่าวเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ซึ่งในพื้นที่ตำบลบึงบัวยังมีอีกหนึ่งโครงการคือโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กตั้งแต่บ้านยางตะพายตำบลบึงบัวถึงบ้านบ่อแร่ตำบลบ้านนาระยะทางกว่า 2,000 เมตรงบประมาณ 4,906,000 บาทโดยบูรณาการจาก 3 หน่วยงานคือ งบประมาณของรองนายกรัฐมนตรีอบต.บึงบัวและอบต.บ้านนาขณะนี้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว 2 ระยะ เหลืออีก 1 ระยะกำลังจะเริ่มดำเนินการ ซึ่งจะทำให้ถนนเชื่อมต่อทั้ง2ตำบลของอำเภอวชิระบารมี มีความปลอดภัย ลดปัญหาอุบัติเหตุจราจร เพิ่มความสะดวก และลดต้นทุนในการขนส่งผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งนายกอบต.บึงบัวยืนยันว่าเป็นโครงการที่จำเป็นต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่
แต่พอมีถนนเส้นนี้เกิดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับทำให้พี่น้องเนี่ย ประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนของเรื่องของค่าขนส่งที่นำพืชผลการเกษตรไปขายด้วย ลดเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะครับแล้วก็ลดเรื่องระยะเวลาในการไปติดต่อราชการหน่วยงานของอำเภอวชิระบารมีด้วย นะครับซึ่งทำให้คน2ตำบลทั้งตำบลวังโมกตำบลบึงบัวและตำบลบ้านนาเนี่ยได้รับใช้ประโยชน์ทั้ง3ตำบลนะครับประมาณ 2,000 กว่าครัวเรือนนะครับ
<laughs> ด้านความคุ้มค่าของงบประมาณมีการตรวจสอบมาตรฐานการก่อสร้างตั้งแต่ก่อนเริ่มโครงการ ระหว่างการดำเนินงานและหลังโครงการเสร็จสิ้น รวมถึงการร่วมด้วยช่วยกันของประชาชนในพื้นที่ที่จะดูแลรักษาให้ถนนเส้นนี้ใช้งานไปได้นานๆ
เพื่อความคุ้มค่านะครับ เราก็จะมีการทดสอบอยู่ในช่วงของภายหลังในการที่ดำเนินการแล้วเสร็จนะครับช่วงขั้นตอนนั้นระหว่างนี้ก็อยู่ในระหว่างใกล้ดำเนินการนะครับ ตัวอย่างในการเจาะทดสอบก็จะมีการใช้เครื่องเจาะเพื่อดูความหนานะครับ ซึ่งจะเป็นการทดสอบเพื่อให้สร้างความเชื่อมั่นด้วย แล้วก็ให้เป็นไปตามรูปแบบที่เรากำหนดไว้นะครับ ว่าได้ความหนาที่เรากำหนดนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับในการดำเนินการโครงการนะครับ ทั้งนี้ก็คำนึงถึงความคุ้มค่านะครับ ให้ประชาชนในพื้นที่เรานะครับ ที่ใช้เส้นทางนะครับ ได้ใช้ประโยชน์อย่าง สูงสุดแล้วก็คุ้มค่านะครับ
ครับจริงๆแล้วชาวบ้านเองนะครับ เราก็มีไร่นาอยู่ข้างถนนอยู่แล้ว น่าจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ที่ตัดต้นไม้แต่งกิ่งต้นไม้นะครับ ที่มันจะเข้าล้ำเข้ามาหา คอนกรีตเรามีสิทธิ์พังได้นะครับ แต่ว่าอย่าให้มันโตนะครับ ต้นไม้บางต้นก็ช่วยกันตัดหน่อยนะครับ
นับเป็นตัวอย่างของโครงการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่มาช่วยแก้ปัญหาให้ชาวบ้านอย่างตรงจุด รัฐพัฒนาประชามีความสุขอย่างแท้จริง ณัฐวุฒิ ชูสำริดถ่ายภาพ ยุวรรดาพานทอง สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร รายงาน